ทำแกงเขียวหวานกินกันค่ะ สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆอยู่ไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศ หรือว่าทั่วๆโลกที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ มื้อนี้แม่เหมียวอยากกินแกงเขียวหวานจ้ะ ก็เลยไปช็อปไทย เบิ่งสิ่งที่ได้มามีหยังแน่เนาะจ้ะ แม่เหมียวได้เลือดเป็ดมาสองกล่องนะคะ ใจจริงแล้วอยากได้เป็นเลือดไก่หรือเลือดหมูก็ได้จ้ะ แต่บ่มี ได้เลือดเป็ด ก็เลยเอามาจ้ะสองก้อนนะคะ มันจะเป็นเลือดเป็ดสำเร็จรูป เดี๋ยวแม่เหมียวจะล้างแล้วก็หั่นแล้วก็ลวกก่อนมาทำแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็มะเขือของไทยกะตอนเพิ่นโพสต์น่ะ แม่เหมียวทำงานอยู่ กว่าเลิกงานไปหมดแล้ว ก็เลยบ่ได้จ้ะ ก็เลยได้มะเขือม่วง ก็จะใส่เป็นมะเขือม่วงแทนนะคะ แล้วมื้อนี้แกงเขียวหวานแม่เหมียวจะใส่เป็นไก่จ้ะ เดี๋ยวเฮาจะเอาไก่นี่ไปล้าง แล้วก็สับเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ แม่เหมียวได้ใบโหระพาไทยมานำจ้ะ เบิ่งเนี่ยค่ะ ไปเห็นมื้อนี้อยู่ในห้าง ก็อ่านเบิ่ง อ๋อ นี่เป็นโหระพาไทย อันนี้เป็นโหระพาของฟินแลนด์นะคะ กลิ่นเพิ่นหอมหอมจ้ะ แต่ว่ามันเหลือบ่หลาย ก็เลยได้มาอันเดียว เอาใส่นำกันสองอันไปเลยจ้ะ แล้วก็ได้กะหล่ำหัวบักใหญ่เลยจ้ะ ที่จะมากินกับขนมจีนนะคะ ขนมจีนที่แม่เหมียวมีก็คือเป็นขนมจีนแห้งนะคะ ก็สิทำการต้มจ้ะ เอา เดี๋ยวแม่เหมียวขอโตไปสับไก่แล้วก็เตรียมเครื่องต่างๆให้เสร็จก่อนจ้า แล้วจั่งกลับมาเบิ่งกัน แล้วก็จั่งเข้าสู่ขั้นตอนการทำแกงเขียวหวานนะคะ
เตรียมเครื่องทำแกงเขียวหวานเสร็จหมดแล้วค่ะ แม่เหมียวพามาเบิ่งอีกรอบจ้า ว่าแม่เหมียวได้หยังแน่ทำแกงเขียวหวานในมื้อนี้ค่ะ นี่เป็นไก่ที่แม่เหมียวซื้อมาเป็นแพ็คสองแพ็ค ก็นำมาล้างให้สะอาดแล้วก็สับเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทางนี้มื้อนี้แม่เหมียวใส่เป็นพริกแกงเขียวหวาน แล้วก็ตัดทำสีสันด้วยพริกแกงแดง แล้วก็เพิ่มรสชาติด้วยกะปินะคะ แล้วก็นี่เป็นใบมะกรูดฉีกนะคะ เอาแกนเพิ่นออกนี่ แล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ หั่นไว้ แม่เหมียวตัดกลิ่นด้วยกระชายนะคะ ไผบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้จ้ะ แล้วก็นี่ค่ะเลือดเป็ดนะคะ นำมาหั่นเป็นก้อน แล้วก็นำไปลวกให้สุกแล้วนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีกะทินะคะ ตัวนี้นะใบโหระพาทั้งเป็นของฟินแลนด์ แล้วก็ทั้งใบโหระพาไทยนะคะ แล้วทั้งนี้ก็เป็นมะเขือจ้ะ มะเขือม่วงนะคะ ใส่แทนเป็นมะเขือเปราะ มะเขือขาวบ้านเฮาน่ะจ้ะ ได้คือกันจ้ะ แล้วก็กะหล่ำปลีนะคะ แม่เหมียวยังบ่ได้หั่นจ้ะ เอาค่ะ ต่อไปนี่แม่เหมียวสิพาเข้าสู่ขั้นตอนการทำแบบละเอียดเลยนะคะ ตั้งกระทะรอแล้วนะคะ ก็จะใส่กะทิลงไปเลยจ้ะ หลังจากใส่กะทิลงไปแล้วก็เปิดไฟเลยนะคะ แม่เหมียวใส่ไฟเบอร์ 5 นะคะ จากที่มีเบอร์ 6 บ่แฮงสุดแล้วก็บ่กลางนะคะ ตอนนี้กะทิที่แม่เหมียวเทลงไปในหม้อเดือดแล้วนะคะ แม่เหมียวก็จะใส่พริกแกงเขียวหวานเลย จากนั้นก็ตามด้วยพริกแกงแดงแล้วก็กะปินะคะ กะปินี่ซอยให้เพิ่มรสชาติแล้วก็เพิ่มความหอมนะคะ จากนั้นก็ผัดพริกแกงต่างๆรวมเข้ากันเลยนะคะ ให้หอมๆจ้ะ ให้พริกแกงละลายจ้ะ ถ้าน้ำพริกแกงเฮาแห้งเกินไป เฮาก็สามารถเติมกะทิได้นะคะ แม่เหมียวเติมไป 2 ทัพพีจ้ะ จากนั้นก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ หอมๆจ้ะ ผัดพริกแกงเฮาให้แตกตัวนะคะ แล้วก็เพิ่มความหอม ตอนนี้พริกแกงที่แม่เหมียวผัดกับกะทิได้หอมหอมๆนะคะ แล้วก็เดือดดีแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่เหมียวจะเอาไก่ลงเลยนะคะ มื้อนี้เฮาทำแบบจุกๆเลยค่ะ ใส่ไก่เยอะๆเลย เลยนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไป เหลือไว้นิดนึงนะคะ เอาไว้ใส่ตอนสุดท้าย แม่เหมียวใส่กระชายลงไปค่ะ เหลือไว้นิดนึงเหมือนกันนะคะ ใส่ตอนสุดท้ายจ้ะ แม่เหมียวปิดฝาไว้แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งกันนะคะ กลับมาดูหม้อกันค่ะ หลังจากที่แม่เหมียวทิ้งไก่กับพริกแกงรวมกันไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นแม่เหมียวจะเพิ่มกะทิเลยนะคะ เติมน้ำกะทิลงไปแล้ว เดี๋ยวแม่เหมียวปิดฝาหม้อไว้เลยนะคะ รอให้ไก่สุก เฮาค่อยมาเบิ่งกันขั้นตอนต่อไปกันจ้า กลับมาดูหม้อกันจ้า หลังจากที่แม่เหมียวทิ้งหม้อไว้สักพักนะคะ ให้ไก่สุกจ้ะ สังเกตเห็นบ่คะว่าด้านหลังนี่แม่เหมียวมีอีกหม้อหนึ่งนะคะ พอใส่ไก่ไปแล้ว เต็มหม้อกระทะ ย้านใส่บักเขือ ใส่สิ่งต่างๆบ่ได้อีกจ้ะ แม่เหมียวก็เลยแบ่งมาเป็นหม้ออีกด้านนี้นำนะคะ แต่ทุกขั้นตอนทำเหมือนกันจ้ะ เริ่มปรุงเครื่องกันเลยจ้ะ แม่เหมียวปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ อย่าเพิ่งใส่เค็มนะคะ เพราะเฮามีกะปิ เดี๋ยวเฮาค่อยเติมอีกรอบจ้ะ แม่เหมียวปรุงรสด้วยรสดีนะคะ บักแล้วแต่ความเข้มข้นเลยนะคะ แม่เหมียวปรุงรสด้วยผงชูรสนะคะ ใครบ่กินบ่ต้องใส่เด้อจ้ะ แม่เหมียวลืมซื้อน้ำตาลปี๊บนะคะใส่เป็นน้ำตาลทรายเลยก็ได้ค่ะ1ช้อนโต๊ะ ความหวานตามชอบนะคะ แม่เหมียวทำกับข้าวบ่มีสูตรตายตัวจ้ะชอบแบบไหนใส่แบบนั้นค่ะ แต่ว่าแกงเขียวหวานนี่ต้องเน้นรสชาติออกเข้มข้นนะคะ ออกเค็มๆหน่อยๆ เวลาเราไปกินกับข้าวหรือว่าขนมจีนจะได้ รสชาติดีจ้ะ นี่ค่ะเหตุผลว่าเป็นหยังแม่เหมียวจังมักใส่พริกแกงแดง มันเพิ่มสีสันให้แกงเขียวหวานแบบนี้ แต่ถ้าคนไม่ชอบตัดลดปริมาณพริกแกงแดงลงนะคะ แต่ว่าด้วยกลิ่นด้วยรสชาติเฮาก็ยังเป็นแกงเขียวหวานจ้ะ แม่เหมียวต้มมาอีก5 นาทีแล้วนะคะ ไก่ได้สุกแล้วค่ะ ไก่ได้สุกแล้ว แม่เหมียวจะลงเลือดเป็ดเลยนะคะ เลือดเป็ดนี่ ในกล่องสำเร็จรูปเพิ่นสุกมาแล้วนะคะ แล้วก็แม่เหมียวเอามา ต้มกับต้มแป๊บหนึ่งค่ะ จะว่าลวกก็บ่แม่นต้องใส่คำว่าต้มนะคะ ให้เพิ่นสุกอีกตัดคาวนะคะ ใส่ลงไปแล้วนี่เลือดเป็ดนะคะ ทุกอย่างได้สุกแล้วค่ะ แม่เหมียวก็ได้ชิมรสชาติแล้วนะคะ ได้รสชาติตามต้องการแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่เหมียวก็จะลงมะเขือเลยนะคะ นี่ค่ะ ลงมะเขือเลย ลงพร้อมกันทั้งสองหม้อเลยนะคะ นี่ค่ะ ขนาดแบ่งหม้อออกมาแล้วยังล้นอยู่นะคะ มะเขือม่วงนี่เวลาเพิ่นยุบตัวเพิ่นจะเหลือนิดเดียวนะคะแม่เหมียวก็เลยต้องใส่เยอะ ใส่มะเขือแล้วก็คนหม้อก่อนนะคะ หม้อฝั่งนี้ก็คนนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอปิดฝาหม้อไว้ให้มะเขือยุบแป๊บหนึ่งจ้ะ ปิดฝาไว้นะคะ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันจ้า กลับมาดูหม้อกันค่ะ ตอนนี้มะเขือได้สุกแล้วนะคะ มะเขือเพิ่นจะเป็นสีเดียวกันกับเลือดเป็ดเลยจ้ะ แต่ก็ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ กระชายที่แม่เหมียวเหลือไว้แม่เหมียวจะมาโรยนะคะ นี่ เพิ่มความหอม แล้วก็ใบมะกรูดจ้ะ แล้วก็ พริกชี้ฟ้านะคะ หลังจากที่แม่เหมียวใส่พริกต่างๆลงไปแล้วนะคะมีขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ใบโหระพาลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนการใส่ใบโหระพานี่ต้องหม้อเดือดๆนะคะ เพื่อที่ว่าใบโหระพาเฮาจะได้บ่ดำจ้ะ ใส่ทัพพีแตะๆ ใบโหระพาเฮาลงไปใส่น้ำร้อนๆเลยนะคะ ใบโหระพานี่จะคงความที่เป็นสีเขียวๆนะคะ เวลาที่เฮาแกงสุกแล้ว ถ้าเฮาใส่ตอนหม้อร้อนๆแบบนี้นะคะ นี่คือหม้อใหญ่นะคะ แซ่บป่ะจ๊ะ มาหม้อเล็กค่ะ นี่เหมือนกันนะคะ รสชาติได้เหมือนกัน ขั้นตอนในการทำแกงเขียวหวานกะคงจะบ่ยุ่งยากเกินไปนะคะ แม่เหมียวก็คิดว่าเพื่อนๆคงจะทำตามได้ บ่ว่าจะอยู่ในไทยหรือว่าอยู่ในต่างประเทศนะคะ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนของต่างๆที่เฮามีในบ้าน หรือว่าที่เฮาหาได้นะคะ แม่เหมียวก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปแหน่เด้อจ้ะ แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีจ้า ไปค่ะ ไปกินแกงเขียวหวานนำกันจ้า จะกินนำขนมจีนก็ได้ หรือว่าจะกินนำข้าวสวยก็ได้